สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะของวันที่ 28 นะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลของวันที่ 27 นะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่น้อง เมื่อวานนะคะ วันที่ 27 นะคะ แอดให้เด่น 1 นะคะ แล้วก็รองที่ 4 นะคะ ไปดูกันนะคะว่าเข้าตัวไหนบ้างเนาะ รอบเฉพาะกิจนะคะ 18 นะคะ 18 นะคะ ตรงๆนะคะ 74 นะคะ 74 เข้าตัวรองนะคะ นี่นะคะ เข้ารอง 4 นะคะ วิ่งรูดก็จะได้ 74 นะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ 939 แล้วก็ 37 นะคะ หลุดไปนะคะ 39 นะคะ ก็ไม่มีนะคะ นอยพิเศษหลุดไปนะคะ วันนี้เนาะ แต่ว่ามานอย 39 นี่มานอย สูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจมานะคะ 93 เนาะ นอยปกตินะคะ 11 นะคะ 11 ตัวกันนะคะ 46 นะคะ เข้าตัวรองนะคะ ถ้าเอาไปวิ่งรูดก็จะได้ 46 นะคะ ส่วนนอย VIP นะคะ 14 นะคะ 14 ก็เข้าตรงๆนะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะ สำหรับ 007 นะคะ วันนี้หลุดไปนะคะ ตกลงสรุปนะคะ เข้า2 3นอยนะคะ เข้า 3 นอยนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ 18 นะคะ เข้ารอง 4 รอง 4 นะคะ ก็วิ่งรูดก็จะได้ 74 นะคะ แล้วก็นอยปกติล่างนะคะ 11 นะคะ แล้วก็บนวิ่งนะคะ วิ่ง 4 นะคะ แล้วก็นอย VIP นะคะ 14 นะคะ ตรงๆนะคะ 3 นอยเนาะ ก็ยินดีกับพี่น้องนะคะ ที่ตามสูตร 1 เม็ดเดียวด้วยนะคะ ไปลุ้นๆกันต่อนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้ปังนะคะ พรุ่งนี้ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมนะคะ ไปลุ้นๆกันต่อนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดทำคลิปต่อๆไปนะคะ สูตร1เม็ดเดียว ไปจ้า ไปลุ้นกันต่อนะคะ วันที่ 28 นะคะ เดือน 10 ปี 64 นะคะ กับแอดเพียรพารวยนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียว เจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ เด่น วิ่งลูดนะคะ ก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมนะคะ แอดก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์นะคะ พี่น้องจ๋าที่เข้ามา คอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ไม่ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ก็ยังมีกำลังใจดีๆมาเติมให้กับแอด ตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ กับกำลังใจดีๆนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ วันที่ 28 นะคะ เดือนตุลาคม 2564 นะคะ เด่น 5 นะคะ รอง 2 นะคะ แอดก็จะพาวิ่งรูดที่ 5 นะคะ รักพอๆกันนะคะ ระหว่าง 5 กับ 2 เนาะ แอดก็จะพารูดนะคะ 50 นะคะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59นะคะหยิบจับไปแล้วอย่าลืมตัวกลับนะคะพี่น้องไปกลับนะคะ พิเศษนะคะปกตินะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางสูตร1เม็ดเดียวนะคะพี่น้องจะลุ้นมาได้ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ ก็ตัวที่ เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวก็คือ5นะคะพี่น้องจ๋า2ก็คือตัวรองนะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะไปดูกันนะคะตัวที่แอดชอบนะคะ ถ้าพี่น้องเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้อง สำหรับตัวที่ชอบนะคะ5005นะคะ5445นะคะจะตามมาหลอกหลอนอีกเปล่าเนาะ เว้น1วันนะคะสำหรับ45เนาะ55นะคะการเบิ้ลนะคะ ติดเบิ้ลไว้หน่อยก็ดีเนาะ57นะคะ52นะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะรอลุ้นรอออกนะคะผิดพลาดประการใดก็ ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะแนวทางร่วมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะแล้วก็ ที่สำคัญนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ